Happy birthday to you.
What's going on? What? ที่เขาซื้อกับแม่กู
บักแม่ อีหยัง มึงเล่าอย่างของมึง
มันรักเจ้า มันมาจีบเจ้า มึงเฮ้ยมึงมึงปล่อยกูมึงมึงปล่อยกู
เดนา แกรู้เรื่องนี้เหรอ
อันนี้ ปีเตอร์มากย้ายจริงบอ
ใจเย็น
ความแตกแล้ว บอกยายดวงเถอะ
เออคือ คืองี้ค่ะยาย ปีเตอร์เขาชอบยายตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วล่ะค่ะ แต่พอโดนยายด่าเขาก็ไม่กล้าบอก
You like me?
Yes, uh, I like you so much. You are my type.
อะไรวะกูไม่ได้รู้เรื่อง กู มึงปล่อยปล่อยปล่อย
ยายค่ะ แฟนเก่าปีเตอร์ก็น่าสไตล์ยายเลยนะคะ ยายอ่ะเป็นสเปคปีเตอร์
คดีพลิกหนักมาก ตอนแรกนึกว่าปีเตอร์จะมาจีบแอนดี้ ที่ไหนได้มาจีบยายดวงนั้นน่ะ
มึงที่จีบไปเฮ็ดแม่มึงตี มึงมึง บักว่าบักไว้ มาซอยกูลากมันออกไปบอกให้มึงออกไปไปไปเดี๋ยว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 วิ่งวิ่งโดนด้วยโดนด้วยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นกูใกล้ไป มึง ไป
อย่าทำแบบนี้
เดี๋ยวเรื่องถอยไปถอยไป มึงกลับไปเลย อย่าไม่กูเห็นหน้ามึงอีกไป
ใช่ and you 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 go your country you ไปเลย
ผมชอบยาคุณมานะครับ
เราไม่อยากมีปู่เลี้ยงเว้ย
เอกราชมาแล้วครับ
เอกไปส่งปีเตอร์หน่อย เดี๋ยวนาโทรเล่าให้ฟัง
เอกราชไปแล้วครับ
บอยบอย คุณนาย เข้าบ้านมานี่เลย
แล้วปีเตอร์เขาคิดยังไงของเขา มาจีบยายดวง ทั้งๆที่ยายก็แก่กว่าตั้งสิบปี
แต่แฟนเก่าพีเตอร์อ่ะก็อายุห่างกันไปสิบปีนะ
งั้นแปลว่าปีเตอร์ต้องชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่าแน่นอนเลยนะคะ
ดาวเรือง แล้วเธอไม่อายเหรอ มีผู้ชายอายุอ่อนกว่าเขาลูกเนี่ยมาชอบแม่เธอ
ตอนฉันเป็นแฟนลุกเนี่ย ฉันก็โดนชาวบ้านนินทาเหมือนกัน นี่ฉันแคร์เสียงนกเสียงกาเนี่ยป่านนี้ชีวิตของฉันก็คงไม่มีความสุขเหมือนทุกวันนี้หรอกจ้ะ
It's true. You just have to be yourself no matter what people say. Hmm?
อืม แต่ไม่รู้ยายดวงคิดอะไรอยู่นะครับ ไม่เห็นพูดอะไรเลย
ถ้าเงียบๆแบบเนี้ย มีชัวร์ค่ะ
ยายจ๋า พีเตอร์มา Happy Birthday ยายค่ะ
Happy birthday to you.
แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแซบแซบก็ถึงสวงแซบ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 ทั้งเพชรทั้งแซบแซบก็ถึงสวง